ผ่านไปกว่า 2 เดือนแล้วครับ ตั้งแต่ที่ผมได้ลองรถคันนี้แหละครับ MG3 Hybrid Plus นั่นเองครับ และหลังจากที่เราได้ลองก็เปิดตัวอย่างสวยงามครับ ด้วยราคาที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ครับ ตัวรถรุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถระดับ Subcompact Car นั่นเองนะครับ ขนาดตัวรถเนี่ยมีความยาวอยู่ประมาณ 4.1 เมตรนะครับ ความสูงเนี่ยประมาณ 1 เมตร5นะครับ จุดเด่นของ MG ในงวดนี้นะ คุณจะสังเกตได้ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับรุ่นเดิมเลยนะครับ มีความปราดเปรียวคล่องแคล่วดูลงตัวดูสปอร์ตดูเท่นะครับ แล้วก็ไฟหน้าตรงนี้นะครับเป็น LED มาพร้อมกับโคมโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับ รวมถึงนะครับด้านข้างมาพร้อมกับล้อขนาด 16 นิ้วนะครับ แล้วก็ยาง Lancaster นะครับ ถ้าใครกังวลเนี่ยผมเคยขับแล้วผมบอกเลยว่ายางมันดีใช้ได้นะครับ เส้นสายที่ดู sleek หรือปราดเปรียวเนี่ยนะครับเขาก็ให้มาตั้งแต่เสา A เสา B เห็นไหมตั้งแต่เสา B ลงมาเนี่ยเขาก็จะลาดเทไปเลย ดังนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันเป็นขนาดที่กำลังดีเลย ในส่วนท้ายรถนะครับก็ต้องบอกเลยว่างานออกแบบของเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าดูเป็นรถยุโรปนิดนึง รถมันไม่ต้องมีสปอยเลอร์มันก็หล่อ คือปกติแล้วเนี่ยรถแฮชแบ็กเนี่ยนะครับหลาย ๆ รุ่นเนี่ยนะครับมันต้องไปใส่สปอยเลอร์แล้วมันถึงจะหล่อ แต่รุ่นนี้ไม่ต้องไฟท้ายเขาจะเป็นทรงนี้นะครับ ด้านท้ายรถอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะ แต่จุดที่ผมชอบที่สุดนะของงานออกแบบภายนอกก็คือสีเจ้า MG3 Hybrid Plus เนี่ยมีหลายสี แล้วก็เป็นสีเจ็บ ๆ ทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสีนี้นะครับ สีน้ำเงินเนาะซึ่งก็อาจจะดูแบบคล้ายกับบางค่ายนะครับภายในห้องโดยสารนะครับพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่าคล้าย MG4 มาก ๆ แต่ส่วนที่แตกต่างอ่ะผมว่าหลายคนอาจจะชอบก็คือ ภายในมันเป็น two-tone คุณ two-tone เนี่ยมันเป็น two-tone ดำขาว ส่วนตัวผมว่าก็ถือว่ารับได้แต่คุณเห็นไหมนี่ รถผมใช้มาไม่กี่วันเองเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีรอยคราบนู่นนั่นนี่ฝุ่นเฟินเนี่ยมันสังเกตง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่หลายคนตะขิดตะขวงใจนะครับคันเกียร์เป็นแบบหมุนเป็น rotary type นะครับกด P เพื่อเข้านะครับเบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกโฮแล้วก็งวดนี้ดีหน่อย คือจีนเริ่มเข้าใจแล้วว่าบางอย่างมันไม่ต้องไปยัดอยู่ในจอ อย่างเช่นโหมดเนี่ยคุณกดได้เลยนี่อยากจะใช้โหมดอะไรมี 3 โหมด Eco Normal Sport ในส่วนของชุดจอตรงนี้นะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าตัว interface เนี่ยมีการปรับปรุงใหม่นะครับ คือมันจะเป็น blocking จะคล้ายๆกับ MG4 ตัวประกอบไทยนะครับ จะคล้ายๆแบบนี้ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็ทาง MG เขายังคงคอนเซปต์เนาะก็คือจะเป็นเบาะ two tone ครับ ตรงที่สัมผัสเราเป็นผ้า ตรงกรอบข้างๆเป็นหนังรุ่นเริ่มต้นนะตัวนั้นอาจจะเป็นห้องโดยสารภายในสีดำนะครับ ส่วนฟังก์ชันตอนหลังเนี่ยผมบอกเลยว่าก็มีพอประมาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ตอนหลังมีแล้วนะครับ แล้วก็เบาะนั่งปรับพับได้ 60-40 นะครับ ฟังก์ชันในการพับเบาะอะไร ISOFIX ก็มี Guest ของเราวันนี้ครับ หน้าตาโคตรคุ้นเลย มากันอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมก็อยู่กับผมจอห์น Ridebuster อีกเช่นเดิมนะครับอย่างที่พี่บอลบอกไปเมื่อตะกี้นะครับมันเป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้ใช้รุ่นใหม่นะครับซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นหรอกนะครับแล้วก็อายุ
Gen Z ไหมเอง
ยังไม่เยอะ Gen จริงๆผมเป็น Gen Y
อ่าฮะ
Gen Y ก็คือ
Y เกือบ Z
ถ้าเอาแบบให้เจาะจงกว่านี้หน่อยก็คือเป็น Gen Millennial เป็นวัยรุ่นยุค 2000 นั่นเองนะครับพอพูดแบบนี้ยิ่งเจาะจงมากขึ้นคุณก็เริ่มจะรู้อายุผมแล้ว
อ่า เฮ้ยพี่ก็วัยรุ่นยุค2000โถอย่ามาขิงเว้ย
นะครับ ไม่ พี่เก่ากว่านั้นเยอะเราเลยเลือกรถที่เป็นแบบเหมือนไซส์แฮชแบ็กขนาดเล็กมากกว่าอาจจะไม่ได้เล็กมากเพราะว่าเรายังมีเพื่อนฝูงเรายังต้องไปกับเพื่อนอยู่ก็เลยต้องเป็นแบบแฮชแบ็กไซส์เนี้ยไซส์ของ MG3 ตัวนี้มีครับมีเยอะแยะไม่มีครับอันนั้นช่างมันนะครับเอาเป็นว่าไม่มีครับ
เพื่อนมี แฟนมี เมียมี ลูกมี
ลูกยังไม่มีเมียยังไม่มีจะไปมีลูกได้ไงนะครับไซส์ของตัว MG3 เนี่ยก็ถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังเหมาะสำหรับเรานะครับเพราะว่ามันใช้งานในเมืองง่ายทีนี้เนี่ยตัวนี้เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นไฮบริดดังนั้นจะขอไว้พูดทีหลังส่วนตัวผมมองว่าผมเองยังไม่เหมาะกับรถ
อืม
EV ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยผมเนี่ยเอารถไฟฟ้ามาทดสอบแล้วหลายคันไม่ว่าจะเป็น Good Cat Dolphin ก็เคยเอามาเพราะผมยังอยู่คอนโดอยู่ผมไม่ได้อยู่บ้าน
อ่าอ่า
เราต้องเสียเวลาเนี่ยไปชาร์จรถก่อนก็น่าจะมี 1-2 ชั่วโมงเห็นจะได้นะครับแต่มันก็ประหยัดน้ำมันไม่ใช่เหรอมันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ใช่เหรอแต่นึกออกไหมเวลาสำหรับผมเวลามันสำคัญกว่าเงินเว้ย
อ่า
ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ทำอะไรไม่ได้นึกออกไหม
คือต้องบอกก่อนว่าถ้าคลิปนี้นะครับมีเสียงรบกวนเยอะเนี่ยก็ต้องโทษฟ้าฝนนะครับเพราะว่าวีคที่เราอัดเนี่ย เป็นวีคที่พายุเข้าหนักมากอันนี้ก็อาจจะต้องขอโทษเพื่อนๆไปด้วยนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะพูดกันต่อไปเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Ridebuster ด้วยนะครับเมื่อกี้เราติดค้างเพื่อนๆว่าเองบอกแล้วว่าเองอ่ะไม่เหมาะกับ รถ EV
ผมเป็นมนุษย์ที่เหมาะกับรถสันดาปมากกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับในปัจจุบันก็คือน้ำมันเนี่ยมันยังไม่มีทีท่าว่าจะถูกลงเลยค่าใช้จ่ายน่าจะต้องแบกเยอะพอสมควรตัวเลือกที่เหมาะกับเราที่สุดจึงเป็นรถไฮบริดนั่นเองเจ้า MG3 ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่ก่อนหน้านี้ผมก็เล็ง City e:hev ไว้
อืม
นะครับก็จริงๆอ่ะส่วนตัวนะผมมาชอบรถซีดานมากกว่าแต่ตัวแฮชแบ็กก็มีข้อดีของมันนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีผมบอกทุกคนก่อนว่าผมเป็นคนที่ไม่อินกับเรื่องความสวยงาม
แสดงว่าถ้าเองเลือกผู้หญิงสักคนเองก็ไม่สนใจความสวยงามของเขา
ผมชอบผู้หญิงที่เป็นคนเก่งเอาเป็นว่าช่างมันกลับไปที่รถนะครับ
ต้องน่ารักไหม
กลับมาที่รถนะครับรถเนี่ย จริงๆหน้าตาแบบนี้มันเป็นหน้าตาของ MG5 Pro ตัวล่าสุดที่ขายเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าได้ตัว MG3 ก็จะได้รีไซน์แรงเด็ดตรงนี้มาตัวนี้มันจะเน้นเส้นสายที่แบบดูมีความเหลี่ยมสันแล้วมันเห็นสันไหล่ที่ค่อนข้างชัดเจนแต่ด้านหลังเนี่ยมันแอบจะคล้ายกับคู่แข่งอยู่เหมือนกันล้อ16มันก็ดีนะแต่อยากได้ล้อ17ว่ะ
ถูก มี5ดาวให้กี่ดาวดีไซน์ภายนอก
ให้ 4.5
4.5
ใช่ผมเป็นคนชอบรถทรงซีดานเพราะเราต้องการรถที่มันแบบดูแบบท้าย
อ่าฮะ
sleek sleek นิดนึง
อ่า
พอเป็นรถแฮชแบ็กเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ท้ายมันออกมีความเป็น fastback มากกว่านี้นิดนึง
อ่าโอ้
แค่นั้นเองภายในห้องโดยสารถ้าส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าความเป็นมนุษย์เล่นเกมอ่ะเราชอบแบบกดจอยสติ๊กอ่ะ
อ๋อชอบเล่นเกมกดจับจี้มะเขือเปาะแปะ
ใช่ไม่ เกมกดอะไรล่ะเขาเรียกว่าจอยสติ๊กก็คือ play นะครับพวกเกมคอนโซลนะครับเรายังต้องการมีปุ่มอยู่ทั้งหมดมันไปอยู่ในหน้าจอบางทีด้วยความที่แบบเราเป็นคนชอบใช้อะไรปุบปับอะ
อ่าฮะ
เราไม่อยากจะเข้าไปที่ฟังก์ชันแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบที่มันเป็น two-tone สีขาวเราก็รู้สึกว่าเราอาจจะต้องพิถีพิถันในการดูแลมากขึ้นไปอีก
ร้านล้างรถมีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวนี้นะเขามีร้านล้างรถนะคุณสามารถไปเข้าใช้บริการได้ครับคุณจอนครับ
อ๋อแต่ผมเป็นคนล้างรถเองครับมันเหมือนเป็นการที่เราได้ดูแผลรถไปในตัวด้วยถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้มันเป็นสีที่มันเป็นโทนเข้มกว่านี้หน่อย
จริงๆเขามีสีดำนะแต่มันอยู่ในรุ่นล่าง
ใช่นั่นคือเรื่องที่เสียดายแต่พวงมาลัยจริงๆไม่อยากให้ยกมาจาก MG4 ถ้าเป็นไปได้อยากได้พวงมาลัย3ก้านทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่เรื่องนึงก็คือเวลาที่เรามองเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยหรือช่วงหนึ่งผมขับรถตอนกลางคืน
อ้าว ต้อง อืม
แล้วผมจะหลอนเสมอนึกว่ามีรถอยู่ข้างหน้าเราเพราะอีสีจากกระจกมองข้างเนี่ยมันสะดุดตามากเกินไปในเรื่องของการปรับหน้าหลังอะไรพวกนี้หรือว่าปรับพนักเนี่ยเป็นด้วยมือทั้งหมดซึ่งส่วนตัวผมโอเคกับแบบนี้เพราะข้อดีคือมันปรับง่าย
อ่า
เวลาขึ้นมามันตึกตักตึกตักตึกตักแป๊บเดียวเสร็จเลย
อ่า
นั่นเอง
อ๋อจอนชอบเสร็จไวนั่นเองครับเพื่อนๆครับ
ชอบทำอะไรให้มันเสร็จอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเรามีอย่างอื่นต้องไปทำต่อนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือไอตัวปีก ซ้ายขวาของตัวพนักเนี่ยมันค่อนข้างจะโอบแบบไม่ได้บีบด้วยนะมันโอบแบบอ้อมออกมาแล้วมันพอดี
อืม อืม
มันเลยทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อึดอัดแต่มันก็ไม่ได้หลวมโพรกไปเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะติดเป็นเรื่องของตำแหน่งเราไม่ได้นั่งติดประตูก็จริง
อืม ใช่
แต่ส่วนตัวผมกลับรู้สึกว่าเรากลับนั่งติดคอนโซลกลางมากไปหน่อยไอตัวเนี้ยเวลาขับ
ใช่
MG3 คันเนี้ยเวลาขับนะเหมือน City เลยแต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแอบจะดีกว่า City นิดนึงก็คือ
คือ
เรื่องของเหลี่ยมซ้ายขวาด้านหน้าคันนี้จริงๆอ่ะส่วนตัวผมรู้สึกว่าช่วงล่างของมันแน่นกว่า
อ้าวเหรอ
เวลาขับ City เนี่ยเราจะรู้สึกว่าใช่รถมันมุดง่ายก็จริงแต่มันจะมีความแบบท้ายแบบยึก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 นิดนึงไอตัวเนี้ยมันมีความแน่นและ
อืม
firm กว่าสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้คือไม่ใช่แค่ช่วงล่างที่แน่นพวงมาลัยมันก็แอบหนืดเกินไปหน่อยในมุมผม คือที่ว่าในที่เนี้ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ
อืม
หนืดเนี่ยข้อดีของมันก็คือเวลาที่ขับเนี่ยเรารู้สึกมั่นใจ
อ่า
เพราะทุกอย่างมันจะเป็นไปตามแบบที่คิดทั้งหมดถ้าสมมุติเราต้องออกซอยบ่อยๆเมื่อยพวงมาลัยของรถคันนี้เนี่ยมันสามารถปรับได้3โหมดมันจะขึ้นอยู่กับโหมดการขับที่คุณใช้
อืม
Eco Normal แล้วก็ Sport
อืม
ค่าดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นค่า normal
อืม
นะครับซึ่งค่า normal เนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันหนืดไปพอเป็น eco เนี่ยถามว่ามันเบาลงไหมมันก็เบาลงแต่มันก็ไม่ได้เบาลงเยอะมากมายขนาดนั้นพอเป็นสปอร์ตมันก็แข็งขึ้นอีกซึ่งแต่เดิมอย่างที่บอกผมรู้สึกว่าพวงมาลัยของ
อ่า อ่า
normal เนี่ยก็หนืดพอแล้วแล้วเสี
คือสะเทือนเยอะหน่อย
ยงจากพื้นอ่ะเข้ามาประมาณนึงเลย
อ่า
เนี่ยหรือแม้กระทั่งเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยที่ถนนมันเรียบๆแต่สมมติเราเงียบอ่ะ
ก็มีเสียงจากซุ้มล้ออยู่ดี
ใช่ถึงมันจะไม่ใช่รถไฟฟ้าแต่มันก็คือรถไฮบริดที่มีมอเตอร์แรงบิดสูง
ใช่
ดังนั้นเนี่ยยางก็เลยอาจจะต้องมี compound ที่แข็งนิดนึงเพื่อทนแรงกระชากตรงนี้
ถูก
มันก็เลยส่งผลถึงเรื่องเสียงที่เข้ามาด้วยแต่ถามว่ามันน่ารำคาญไหมมันก็ไม่ได้น่ารำคาญขนาดนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้เวลาที่มันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า
อือฮึ
แล้วคุณจะออกตัวผมรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นสวิตช์ on off พอกดปุ๊บมันแบบพุ่งไปนิดนึงเราต้องการให้มันค่อยๆออกเอาง่ายๆคือมันเหมือน MG4 แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคือไอ้ความตึงเนี่ยมันเข้าใจได้เพราะว่ามอเตอร์มันแรงบิดตั้ง210นิวตันเมตร
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งในเมืองเนี่ยส่วนตัวไม่ติดพอมาขับนอกเมืองคือไอ้ตอนที่เรากดเนี่ยมันดึงไปแล้วจังหวะหนึ่งกึก แล้วก็ แล้ว เหมือนรอมันรออะไรสักอย่างหนึ่งอะรอให้เครื่องทำงานอะแล้วมันถึงจะแบบแล้วไหลต่อขึ้นระบบเนี่ยมันขึ้นว่าเป็น HEV ก็คือ Hybrid Mode ก็จริง แต่ถ้าดูจากลักษณะของการถ่ายกำลังเนี่ยเครื่องยนต์ทำงานอย่างเดียวนะ
อืม
เครื่องยนต์เป็นหน้าที่ปั่นไฟ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วย
แล้วก็ ครับ ใช่
แต่ถ้าถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยสมมุติเราลองกดเต็มๆดูเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้มันจะกลายเป็นว่ามันจะช่วยทั้งสองอย่าง
อ่า
นะครับซึ่งมันเอาง่ายๆคือมันทำได้หลายอย่าง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการแบบกดแบบคันเร่งแบบเฉยๆอ่ะตอนนี้เป็น EV แล้วเพราะว่าไฟเริ่มเต็ม แต่ว่าถ้าสมมุติเราเป็นกดเฉยๆอ่ะ ปุ๊บอย่างเงี้ย กำลังอ่ะค่อนข้าง smooth แต่ถ้าสมมติkick down เนี่ยกว่าเครื่องจะมา มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ1-2 วิ
อ่า
แล้วกว่าเครื่องจะดึงอ่ะก็จะมีอีก1-2 วิ
คือพี่ได้บอกไปแล้วใช่ป่ะ ว่าตัวเนี้ยมันพิเศษกว่ารถไฮบริดอื่นๆตรงที่ว่า มอเตอร์ไฟฟ้าเขามี2เกียร์ มี low กับ high
ใช่ คือไอ้จังหวะที่มันอยู่ดีมันดึง step 2อ่ะนั่นอาจจะเป็นจังหวะที่มันเปลี่ยนเกียร์ สมมติคุณขับด้วยความเร็วปกตินะ ความเร็วเดินทาง ถ้าคุณจะเร่งแซงมันทำได้เว้ย แต่ถ้าคุณไปกดคันเร่งเต็มเมื่อไหร่ อันนี้อาจจะต้องศึกษานิดนึงว่าจังหวะนั้นอ่ะมันจะ delay ไหม หรือมันเป็นจังหวะที่มันจะเปลี่ยนเกียร์ไหมลองคำนวณนิดนึงกำลังมันมีแต่แค่มันจะ
อืม
delay นิดนึง ซึ่งจริงๆอ่ะผมมองว่าเรื่องนี้อาจจะต้องฝากการบ้านไว้ให้ทาง MG
อ่า
เพราะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ ตอนที่ผมขับเนี่ยในเมืองผมขับเส้นรัชดา ไปอโศก อโศกเสร็จปุ๊บวนสุขุมวิท
อ่า
ไป ไหนต่อไหนไปรามคำแหงนู่นนี่นั่นก็จะวนอยู่ประมาณนี้ แต่สุดท้ายเนี่ยตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองที่ได้คือที่ 17.8 ใช่ไหม17.7
เพื่อนๆอาจจะอยากรู้ตอนที่เราขับ ประหยัดในเมืองอะอาการของ EV mode เนี่ยมันเยอะไหม
ข้อแรกแบตเตอรี่มันค่อนข้างใหญ่
อืม
ดังนั้นถ้าสมมุติว่าตอนที่คุณขับอยู่แบตมันมีไฟคุณจะไปประหยัดตอนนั้น
อ่าถูกต้อง
แต่ถ้าคุณจอดรถติดเยอะๆ แล้วเกิดแบตมันหมดเครื่องเนี่ยมันจะต้องสตาร์ทมาแล้วสตาร์ทนาน
อ่า
เพื่อชาร์จไฟเข้าบอกง่ายเลย
อ่า
พยายามให้รถมันเคลื่อนตัวตอนเป็น EV mode เราขับปกติเนี่ยตอนนี้รอบอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบเครื่องยนต์
อืม
ตอนที่จอดอยู่นิ่งๆแล้วมันต้องสตาร์ทเองของมันอ่ะก็อยู่ประมาณ 2,000 เหมือนกัน
ไปคุยกับวิศวกรค่ายรถบางค่ายมานะครับเขาบอกว่าระบบเนี้ยที่เราจะต้องปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่เนี่ยขนาดเครื่องยนต์เนี่ยมันมีผลนะใช่
พอกำลังมันเยอะมันก็ปั่นไฟได้เยอะ
ใช่แต่ว่าถ้าคุณมองเนาะคือ มันก็ต้อง balance กันระหว่างขนาดแบตกับขนาดเครื่องยนต์
เท่าที่ผมสังเกตคือ วิธีการเขาเรียกอะไร หรือความสามารถในการดึงไฟกลับเวลาที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ย ตัวนี้ดึงไฟได้ค่อนข้างดี
อืม
มันเลยทำให้โอเค แบตมันอาจจะเกือบหมดก็จริง
อืม
แต่พอเราปล่อยคันเร่งนิดเดียว แป๊บเดียวแบตขึ้นเหมือนกัน
อืมแต่พูดถึง KERS คันนี้มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่เพื่อนๆต้องทราบนะ KERS มันปรับระดับได้ไหมตอบว่าปรับได้นะ ซึ่งการปรับระดับ KERS นะครับมันจะอยู่ในหน้า setting รถยนต์
เฮ้ย ใครอะไรหน้า setting อะไร high board มี
อ่ะ
นี่
หน้า setting รถยนต์
<laughs>
ก็ได้อ่ะ
เออ
iBoard ก็ได้
พี่เป็นคนใช้ MG4 แท้ๆพี่ก็น่าจะรู้ว่ามันมี high board ตอนแรกอ่ะผมไม่ถูกใจกับการใช้ KERS
อืม
แต่หลังๆเริ่มใช้ KERS เป็นก็เลยแบบเปิด 3 เลย ดี ดึงไฟดี เบรกดีด้วย ในการขับครั้งนี้เนี่ยเราวิ่งด้วยความเร็วปกติ
อืม
ก็ 80 100 120 บ้างอะไรนู่นนี่นั่นบ้างราวๆนี้นะครับ
เออ เออ
ตัวเลขที่ได้วิ่งไปทั้งหมด 103.6 กิโลเติมน้ำมันไปประมาณ
อ่ะ
4.7 ลิตรนะครับ
ใช่
4.7 คร่าวๆราวๆนี้นะครับ ก็คือสุดท้ายเลขที่หารออกมาก็อยู่ที่ 21.8
ต้องบอกก่อนว่าเราใช้น้ำมัน 95 นะ
ถามว่าประหยัดไหมได้ 22 เนี่ยโอเคไหมจริงๆส่วนตัวถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกตอนแรกที่ผมอยากได้รถยนต์สักคันหนึ่งเนี่ย
เออ อืม
ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยอย่างน้อยขอให้ได้สักประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตร up
อืม
เท่านี้พอใจแล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีรถที่เป็น Eco Run ตัวเลขอ่ะที่เขาทำได้อ่ะสูงสุดอ่ะต่อน้ำมันหนึ่งถังอ่ะคือ 970 กิโล
อือฮึ
ซึ่งถือว่าแบบค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเราต้องบอกก่อนว่าถังรถคันนี้เนี่ยนะครับถังรถคันนี้จะอยู่ที่ 35 ลิตรความเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราขับที่ความเร็วยืนพื้น 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดทางนะครับมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราขับ ความเร็วต่างจังหวัดอ่ะมันต้องใช้ความเร็วประมาณหนึ่งแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะไปเจอรถติดบ้างเจอเขาทำทางบ้างหรือเจอแบบไฟแดงบ้าง
คือหลายคนเข้าใจว่าความเร็วเฉลี่ยคือความเร็วที่เราใช้ในการยืนพื้นแต่เวลาที่ระบบมันคำนวณจริงๆเวลาที่คอมพิวเตอร์มันคำนวณจริงๆมันคำนวณแม้กระทั่งตอนที่คุณจอดหยุดนิ่ง
ใช่ ถูกต้อง
คุณจอด0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปกี่นาทีมันก็จะเอาความเร็วตรงนี้ไปคิดด้วย
เออ
ดังนั้นเนี่ยเอาง่ายๆเลยสมมุติอย่างผมเมื่อกี้เราขับด้วยความเร็วประมาณ 120ความเร็วเฉลี่ยจริงๆอ่ะมันแค่20หรือ30กว่าเองนะเพื่อออกจากซอยอะไรแบบนี้มันมีบ้างซึ่ง
ใช่ เออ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  เออเออเออ
ไอความเร็วหรือว่าเขาเรียกอะไรสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นอ่ะมันเอามาคิดทั้งหมด
ในเมืองเราได้เท่าไหร่นะ17 กิโลเมตรต่อลิตรเนาะ
ครับ 17.8
นอกเมืองเราได้ 21.8 อ่ะพร้อม 3 2 1 โอเค รันแรกนะครับเราได้อยู่0ถึง100 7.78 นะครับแล้วก็80ถึง120นะครับอยู่ 5.62 ครับรันที่2ลองดูบักจอน 3 2 1 โอ้ยผมต้องเก่งตัวสุดๆเลย โอเค นะครับรอบนี้ได้ 7.81 นะครับ80ถึง120 อยู่ 5.67 นะครับ
ทีนี้ถามว่าจะซื้อไหมมันน่าซื้อนะมันน่าซื้อเอ้ยมันเป็นหน้าตาที่ดูโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็ดุดันจุดดีเลยจุดดีสำคัญเลยพอจะไปไล่กับรถอีกคันหนึ่งที่มีจุดขายในเรื่องนี้ได้เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของช่วงล่างมันไม่ถึงกับตึงตังแต่ว่ามันก็แลกมากับการควบคุมที่ดีที่ผมบอกคุณตอนแรกว่าจริงๆอ่ะผมมอง
อ่า
City e:hev ไว้ 759 ราวๆเนี้ยถ้าผมจำเลขไม่ผิดแต่ตัวเนี้ยมันถูกกว่าประมาณแสนกว่าเราสามารถคาดหวังเรื่องความประหยัดกับมันได้แน่นอนแต่คุณได้ระบบ
ราวๆนี้ อ่า
ADAS มาครบครันที่จะสื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ เสียงรบกวนเนี่ยเข้ามาค่อนข้างง่าย
ถูกต้อง
เพราะว่าอย่างตอนนี้ฝนตกจริงๆก็ถามว่าหนักไหมก็หนักเอาเรื่องจากกระจกจากหลังคา
เยอะ ใช่ ใช่
เงี้ย
อันนี้เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นะครับก็ฝากไว้พิจารณาละกันนะครับ
มันมีวิธีการขับรถคันนี้ที่มันจะค่อนข้างซับซ้อนกว่าปกตินิดหนึ่งใช้ EV โหมดให้นานที่สุดแต่ในขณะเดียวกันด้วยความที่แบตเตอรี่ลูกมันใหญ่เนี่ยมันเลยทำให้เครื่องเนี่ยมันต้องทำงานนานพอสมควร
อืม อืม
ทีเนี้ยมันก็เลยแบบจะขับยังไงวะเพื่อให้แบบให้เครื่องเนี่ยมันทำงานน้อยลงแล้วใช้ EV ให้นานขึ้น ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะบอกว่าก็พยายามขับไปแล้วใช้
อืม
KERS ถ้าคุณซื้อไปคุณต้องเรียนรู้นะถ้าคุณไม่อยากเรียนรู้ไม่อยากซับซ้อนก็ไม่เป็นไรมันก็ทำได้มันก็ประหยัดพอตัวอยู่ประมาณนึงแต่แค่ว่าเพื่อให้มันประหยัดสูงสุด
เพื่อดึงประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของเขา
คุณต้องศึกษาให้รีวิวรถคันนี้เมื่อกี้ผมให้สกอ
10 คะแนนให้เท่าไหร่
ร์ดีไซน์ไปเท่าไหร่นะจาก5ใช่ไหมจาก 5ผมให้ไป 4.5 ถ้าส่วนตัว
จาก 5ได้ 4.5 อ่ะ
performance ผมให้สัก 8.5 แล้วกันมันมีวิธีการขับคันนี้ที่เฉพาะตัวอยู่ซึ่งตอนนี้ผมมีเวลาจับรถอยู่แค่ 3-4 วัน ยังไม่พอเรื่องช่วงล่างที่มันดีแต่มันไม่ได้ดีแบบออลาวมันให้การขับควบคุมที่มั่นใจแต่มันก็มีความตึงตังในส่วนตัวมันอยู่
อ่าฮะ อ่าฮะ เราต้องพูดตรงๆว่าถ้า10คะแนนรถคันนี้ดีไซน์อ่ะ ผมให้ประมาณ8เหมือนกันคือมันเป็นดีไซน์ที่ผู้ชายรักอ่ะคือดีไซน์สปอร์ตแบบนี้เหมือนที่ผมบอกแม่งเหมือนเรโนเมแกนย่อส่วนมาอีกหน่อยนึงเนี่ยได้เลยนะครับภายในเนี่ยผมอาจจะให้สักประมาณ 7.5 ถึง 8 ถามว่าทำไมคือส่วนใหญ่เนี่ย มันเป็นข้าวของจาก MG4 อันนี้ผมพูดตรงๆเข้ามาปุ๊บคุณน่ะคุ้นตากันดีในเรื่อง performance ก็ ช่วงล่างอะผมชอบ คือเราเป็นคนที่ชอบรถที่ขับมั่นใจขับสนุกพวงมาลัยผมมาหักคะแนนตรงนี้แหละ ส่วนตัวผมว่ามันคมไปนิดนึงซึ่งมันคมมันดีไหมมันดีสำหรับสายซิ่งอย่างเราเนี่ยชอบซิ่งโอ้ยขับสนุกปุ๊บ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 แต่บางทีอะรถคันนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์แค่คนกลุ่มเดียวมันเป็นคนที่กลุ่ม mass เราไม่แน่ใจว่าคนกลุ่ม mass จะชอบพวงมาลัยแบบนี้หรือเปล่านะครับสุดท้ายท้ายสุดก็คือระบบตัว Hybrid Plus ของเขาเนี่ยณเวลานี้เนี่ยผมเจออยู่2รุ่น1คือ MG3 Hybrid Plus นะครับอีกรุ่นหนึ่งคือ Mitsubishi Xpander HEV นะครับตัวนั้นก็จะเป็นระบบ Mitsubishi Emotion ตัวใหม่ซึ่งเราบอกตรงๆว่าทั้งคู่เนี่ยมันมีจริตเหมือนกันคือมันทำงานได้หลายรูปแบบนะครับมันทำงานได้ทั้งแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นต้องเข้าใจว่ามันทำงานแบบนี้ต้องเข้าใจทั้งว่ามันทำงานแบบนู้นแล้วมันถึงจะประหยัด ซึ่งตรงนี้แหละมันเลยเป็นจุดที่ทำให้แม้แต่เราอ่ะเป็นนักทดสอบเราจับรถอยู่หลายวันเราจับรถมาแล้ว2ครั้ง3ครั้งอ่ะเรายังรู้สึกเลยว่าโอ้เราต้องเรียนรู้ระบบเนาะเพื่อที่จะดึงประสิทธิภาพของมันออกมาให้มากที่สุดดีที่สุดแต่ถ้าเราดึงออกมาแล้วผมพูดเลยมันขับ มันถูกใจคุณแน่นอนนะครับยิ่งใครเป็นสายซิ่งอ่ะผมกล้าพูดเลยว่าชอบรักไฮบริดเร่งได้7วิ8วิอ่ะเท่ารถไฟฟ้าที่บ้านเลยนะวันนี้ก็ขอบคุณที่ตาม Ridebuster นะครับพบกันใหม่งวดหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาเรามีคลิปใหม่มาก็จะได้มาพบกันครับวันนี้ลาไปก่อนกับท่ามกลางบรรยากาศฝนตก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ